จะเป็นยังไงถ้าชีวิตติดลูปจะต้องเดินหาทางออกหมายเลข8ให้เจอนะคะทุกคน และนี่คือเกม Exit 8 นะคะ หรือว่าทางออกหมายเลข8นั่นเอง แต่อันนี้เป็นเวอร์ชัน Roblox นะคะสำหรับใครอยากเล่นเนี่ยก็อยู่ใน description เลย เราจะต้องจดจำรายละเอียดของสิ่งที่เราเจอรอบข้างรอบตัวให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นมีป้ายห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้นะคะ มีป้าย Roblox อยู่ตรงนี้5แผ่นนะคะ มีประตู มีช่องลม2อันนะคะ มีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างบน มีไฟนะคะ กี่อันไม่รู้ <laughs> แล้วเวลาหันหลังมา โอเค เป็นป้ายอย่างนี้ ถ้าทางที่เราไปเป็นทางที่ถูกนะคะ เราจะไปชั้นต่อไปได้ จุดเริ่มต้นของเราคือชั้นที่0นะคะ ถ้ามาชั้นที่1แสดงว่าเรามาถูก และถ้าเราไปทางที่ถูกอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นทางออกที่2นั่นเอง มาดูกันนะคะว่าเราจะเจออะไรแปลกๆกันหรือเปล่า จากทางออกที่0นะคะ ไปทางออกที่1ยังไม่เจออะไรนะ โอ้โห ป้ายชัดเจนมาก ป้ายชัดมาก ไปดีกว่า ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ค่ะทางที่2ลุงถือกระเป๋ามือขวานะ เดิน เส้นขาอยู่เส้นเหลืองข้างหนึ่ง เส้นขาวข้างหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ทางออกที่3แล้ว เริ่มดูป้ายเลย เอ้า เราพลาดอะไรไปอ่ะ พี่พลาดอะไรไปเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อยู่ดีๆเป็นชั้นที่0เฉยเลย เป็นทางออกที่0เฉยเลยอะ อะไรอะ อันนี้ป้ายนะคะ no smoking เหมือนเดิม ป้ายเราบอก5แผ่น คุณลุงปกตินะ ปกติ มา เอ้า 0อีกแล้ว เอ๊ะ อะไรกันคะเนี่ย ชีวิตติดลูปจริงๆ เราพลาดอันไหนไป ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอ้ย นี่ไง อันที่1ละ เมื่อกี้ก็ดูปกตินี่นะ เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าที่ป้ายโรบอกมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฮึบ ทางออกที่2 เฮ้ย อะไรกันที่เปลี่ยนไป กล้องวงจรปิดตัวนี้หรือเปล่า เอ๊ะ โอเค ตัว Roblox นะคะ มุม ซ้ายล่างจะยกขึ้น อะ <laughs> จำยันอันนี้เลย เอ้ย อันนี้ป้าย นี่หายไป ไป สูบบุหรี่หายไปทุกคน กลับ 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 แต่เมื่อกี้ป้ายสูบบุหรี่หายไปจริงๆนะคะ อันนี้ต้องถูกแล้ว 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 นี่ไง ถูกแล้ว ถูกแล้ว ปกตินะคะ ปกติ นี่ต้องถูกแล้วแหละ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดอะ เฮ้ย กล้องวงจรปิดตรงนี้หายไป แต่ว่าข้างหน้ามันเป็นทางออกหมายเลข2นะ งั้นก็ต้องถูกสิ นี่นะคะ ทางออกที่8 โอเค 1 2 3 4 5 นะคะ มี5อันเหมือนเดิม ป้ายสูบบุหรี่มีนะ ถูกต้อง ไป นี่ค่ะทางที่3 มาเลย คุณลุงมาแล้ว ป้าย no smoking นะคะ ไประบอก5แผ่นเหมือนเดิม ข้างหลัง คอนคอร์สเหมือนเดิม มา นี่ให้ที่4แล้วทุกคน ทางออกที่4แล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ทางออกที่4 พอเดินกลับเป็นทางออกที่5เลย ขอไปดูหน่อยได้ไหม มันมีอะไรอะ เอ๊ะ มันก็เหมือนเดิมนี่ เอ้า แต่ทางนี้ไม่ใช่ทางที่ถูกเหรอ โอเค โอเค ไปดีกว่า ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ทางที่ถูกนะคะ เราเดินกลับเลยดีกว่า ไป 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 โอ้โห ลุง กางเกงหายไปไหนอะ ลุงอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย อย่างนี้ไม่ได้ ลุงเขาไม่ใส่กางเกงเฉยเลย สงสัยลืม สงสัยวันนี้รีบนะคะ รีบ วันนี้รีบจัด ลุงลืมใส่กางเกง รองเท้าไม่มี ไปละ ไปดีกว่า ทางที่6แล้วนะจ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ ลุงมาครบ แต่ตรงกำแพงนั่นอะไร ตรงกำแพงนั่น เอ๊ะ อุ๊ย อุ้ย เสียงประตูเปิดด้วยอะเมื่อกี้ มีประตูเปิดเหรอ ไม่ดีละ ทางนี้ไม่ดี ไม่ใช่แน่ๆ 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 ไปเนี่ยลุงไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย ทางออกที่7แล้วค่ะ โอ้โห มาแบบ double ลุงไม่เดินออกมาเลยนะ <laughs> ลุงไม่เดินออกมาเลย ไปละ ไปละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เจอแล้วค่ะทางออกที่8หลุดพ้นสักที ป๊าบ ขอบคุณสำหรับการเล่นนะคะ เจออะไรแปลกๆ แอบสยองนิดนึง ถือว่าเป็นเกมที่เอาไว้เล่นนะคะ ฝึกความจำได้